เนี่ยกิ่งไม่มีมันก็ยังออกครับเหมือนของเมย์แหละออกเหมือนกันเลยนะ
ขอฝากสัก100 โลอะไรเงี้ยนะ
ไม่แล้วครับต้องไปด้วยกันเลย
<laughs> ไม่ทันพึ่งเหรอหรือไง
ใช่พึ่งรอพึ่งผมอะ
ไม่ทันพึ่ง
ขาดตลาดพี่
พึ่งขาดตลาดพอดีเมย์ฉีดได้มาซองเดียว
รุ่นนี้รุ่นพึ่ง
ไม่จริงๆเขาไม่ขาดหรอกแต่เขาเก็บไว้สวนเดียวหรือเปล่า
ผมอะ
กลัวเพื่อนตามทันหรือ
ไม่แบ่งใคร
สงสัยสงสัย
เปล่า เราก็หาเรื่องเขาตีกันแล้วครับ FC
เดี๋ยววันนี้เราไป
น้องแม่
เที่ยวแปลงแม่ตั๊กที่ใส่เสื้อลายสก๊อตหน่อย
แม่ตั๊กบริบูรณ์ ตั๊กเดียวกันหรือเปล่า
ตั๊กเดียวกันว่า
โอ้โหยังไงเนี่ย
หลายตั๊กเหลือเกิน
พี่สมยศมาซุ่มอะไรตรงนี้
แขนง
โอ้โหผู้ใหญ่บ้านของเรา
แขนงครับ
แขนง
ครับผมแขนง
โอ้ แขนงเต็มเลยนะผู้ใหญ่บ้าน
โอ
โอ้ยตายแล้วโอ้โหดูข้างบน
้
คันเลยนะเห็นแล้วคันเลยนะเนี่ย
ขแขนงหรือขนง
ไม่รู้ครับเนี่ยดูมันออกดิ
ถูทิ้งแล้วถูทิ้งแล้วมือซนจริงๆ
มันเยอะครับ
ไม่แปลงนี้ไม่ออกไม่ได้เลยนะ
มันเยอะ
เหรอ
แปลงเนี้ยแปลงตัวอย่างเลยนะ
แปลงผู้ใหญ่บ้านนี่ไม่ได้นะ
แปลงผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยวดูมันออกดิ
ทรโข่งประจำหมู่บ้านเรา
ลูกกิ่งไหนถอยแขนงถึงไหนมันออกถึงนั่นเลยพี่
นี่เอากล้องไล่ตั้งแต่กิ่งดีกว่าเนี่ย
โอ้โห
ตั้งแต่โคนเลยนะ
ตั้งแต่โคนยันปลายเลยนะเนี่ย
ให้พี่ยศ
ครับผม มันว่างไม่ได้เลยว่างมันออกเลยอ่ะ
เหรอ เอ๊ะมันว่างงานดีแท้
จริงครับพี่เนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โหมันออกยันปลายนี่นะ
โอ้โหเนี่ย
ทีนี้แหละผู้ใหญ่บ้านเราจะไม่ว่างแล้วนะ
ตีดอกครับ
ตีดอกทิ้ง
ตีดอกตัวเอง
มาเดี๋ยวผมไอ้นี่เลยตอนบานทีเดียวเลย
โอ้ยตายแล้ว
ตีแต่ปลายๆออกอย่างเดียวพอ
มันจะอ้วนช้า
อ๋อ
ถามพี่ยศหน่อยว่ามาแบบนี้ทั้งแปลงเลยไหม
เกือบหมดเหลือไม่กี่ต้นนะเมย์
โอ้โห
ต้น
ถ้าจะบอกว่าจะเอาสูตรเราอ่ะต้องแต่งให้เร็วด้วยไม่งั้นดอกพี่จะ
อืม ช้าใช่ไหมครับ
ใหญ่ช้าบานช้า สุกช้ากับเพื่อน
อ้าว ก็
เอาทีนี้แต่งเลยพรุ่งนี้รูดเลย
เนี่ยไล่รูดตอนนี้เลยมา
เดี๋ยวผมไปเตรียมคนมาแป๊บเดียว
ช่วยกันรูด
เดี๋ยวหาคนมาแป๊บเดียวเนี่ย
ถูเลยใช่ไหมโอ้โห
คือถ้าอยากตัดขายเร็วอ่ะการทำตั้งแต่แต่งดอก แต่งลูกเนี่ยมันต้องตามขั้นตอนมาเลยนะ
อ๋อ
อย่าไปแบบเดี๋ยวรวบทีเดียวอะไรเงี้ย
ไม่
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 ได้เลย
ได้
ได้
ของเราต้องรวดเร็วไว้ก่อน
รวดเร็ว
งั้นเ
ห้ามช้านะ
เดี๋ยว
ดี๋ยวตายที่หน้าจะดูใหม่
พรุ่งนี้ก็ตัดขายแล้ว
เนี่ยลูกออกแล้วเห็นไหมเนี่ยไม่เอาเลยเนี่ย
โอ้โหทิ้งเลย
โอ้ยนี่ไม่เอาแน่ๆปลายกิ่งสะอาดเลย
ไม่เอาเลย ผมเอาแค่นี้พอเนี่ย
จ้าสะอาดเลย
รูดซะสะอาดเลย FC
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูสะอาดกริบ รูดหมดแล้ว
ยังแต่ว่าก็เผื่อเพี้ยนะเพี้ยแรง
มันเยอะครับเนี่ยพี่โอ้เต็มหมดเลย
โอ้โหมันไล่ยิ่งข้างบนนี่นะโอ้ยแหงนหน้าไปนี่
เหรอ
ใครเขามาดูเขาเหงียนขึ้นไปเขาร้องโอ้โหทั้งนั้นเลย
ตกใจ โอ้โห
เนาะ ก็ภาพรวมออกแบบนี้เลย
ใช่ครับมีสองต้นเนี้ยไม่ได้ทำนะครับน่ะมันแรกใบไม่มีสองต้นนี้ครับ
ก็ใบเพิ่งมายังเพิ่งจะ
ใช่แต่มันมี
ใช่
เขียว
ตามาแล้วนะครับ
แต่พูดก่อนว่าของแปลงผู้ใหญ่บ้านของเราเขายังไม่ได้ทางดินเรานะ
เนี่ย ใช่
เพราะเขาก็มาครึ่งเหมือนกัน
เขามาครึ่งมาถึงก็ฉีดใบรอเลย
เขามาใช
ฉีดใบอย่างเดียวครับ
่
เรามากลางคัน
เรามากลางคันเนาะ
เหมือนแอบฉีดอะไรสักอย่างอ่ะช่วงนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ตอนแรกติดครับ
<laughs> นี่ขนาดมากลางคันเรายังได้แบบนี้
ติดนายทุน
อ๋อ
ทีแรกติดในทุน
นี่เท่ากับว่าของเรานี่ 2-3 แปลงแล้วนะที่ไม่ได้ทางดินเราแต่ว่ากลับมาใช้กลางคันช่วงเอาดอก
กลับมาใช้ช่วงสะสมอาหาร
ใช่โอ้โหนี่แค่กลับมาใช้ช่วงสะสมอาหารนะพี่ยศยังมาขนาดนี้ถ้าปีหน้าทางดินด้วยนะหนูทะลุ
โอ้โห
นี่เลยครับปลายนี่ไม่เอาครับไม่เอาออกถึงปลาย
ปีใหม่ก็ตัดลูกแล้วเรา
โอ้โหมารุ่นนี้ก็ถือว่ามาก่อนนะมาก่อนใครหลายๆแปลงแถวนี้เลย ถือว่ามาเร็วมาก
ข้างๆยังได้ที่ส่งไปด้วยเลยออกเหมือนกันนะ
อ๋ออันนี้
เราฉีดแล้วปลิวไปเหรอ
ปิวไปหาเขาใช่ไหม
น่าจะใช่
อุ้ย
จริงๆพี่
ดูสิ
เดี๋ยวเราไปสำรวจ
นี่ดอกทุเรียนหรือดอกขิงดูดิ
<laughs> ไปพี่กวินเดี๋ยวเราไปสำรวจต้นอื่น
เห็นป่ะ ไหน มีไหม
นุก
เยอะนะ
ใช่
นี่เนี่ยอันนี้กล้องน่าจะมองเห็นอยู่นั่นกล้องน่าถึงหน่อย
ขนาด ลำต้นกิ่งนี้ยังออกเลย
กล้องซูมถึงไหม
เนี่ย
ออกดีมาก
นี่ลำต้นนะ
ใช่ใช่
น่าจะดับเดี๋ยว
ว้าว Amazing Sanho
เรามี life coach
<laughs>
เรามี life coach
เรามีหลวงพ่อไง
เรามีบอส
เอามีหลวงพ่อ ต้องไม่เอาแบบหมูเด้งแบบที่ใครเขาบอกอะ
เรามีทั้ง life coach เรามีบอสเรามีทนายเฮ้ยเรามีอะไรเรามีเยอะนะช่วงเนี้ย
ไม่เอา
อ่ะ
ไม่เอาครับแบบนั้น
ถามพี่ยศก่อนว่าใช้อะไรบ้างดอกมาดีขนาดนี้
ก็ พึ่ง
พึ่งเทอร์โบ
ใช่
เทอร์โบแพน
เทอร์โบแพน RI9
i9
3ตัว
สามอย่าง
แล้วก็ปุ๋ยด้วย
แล้วก็ปุ๋ยแค่นั้นน่ะ
สิงห์ใหญ่
อ๋อสิงห์ใหญ่
สิงห์ใหญ่
นี่ครับ
ทั้ง 12 33 แล้วก็ 12 62 เลย
อ๋อตั้งแต่ทำไป
อ๋อตั้งแต่ทำใบมาก็คือ แต่ว่ายังไม่ได้ปรับปรุงดินอย่างเดียว
ยังครับ
ยังค่ะ
ยัง
ยังออกเยอะขนาดนี้
ตอนแรกเขาลังเลนะตอนแรกเขาลังเลเขายังไม่เชื่อว่าเอ๊ะ
ทีแรกไม่มีใบเลยนะ
เอามากลางคันไง
ของเราจะมาดีไหมนะ ตอนนี้เต็มระบบ
อ๋อดอกมาใบมา
เนี่ยครับ
สูตรเราเนี่ยนะ
เนี่ยครับเนี่ย
นี่ต้องให้กล้องดูตรงนี้ก่อนนี่
นี่ดูใบครับ
โอ้โหใบ
ใบมันรัดมา
อันนี้คือใบไหลนะ ใบไหลหลายคนบอกว่าใบแบบเนี้ยดอกจะไม่มา
แต่นี่
หันไปดู
เนี่ยดอกเต็มเลยครับ
โอ้โห มาได้ยังไงก่อน
น่าจะพึ่งแหละ
ยังไงก่อนยังไงก่อนใบไหลขนาดนี้
<laughs> ยังไงก่อน ใบมาขนาดนี้
ออกครับออกดอกทุกกิ่งแล้วเนี่ยนี่ก็ดอกทั้งนั้นเลย
ใครมาเห็นก็บอกว่าแตกใบอ่อนขนาดนี้นะดอกไม่
ใบขนาดนี้ดอก พังพลู
ออกได้ไง
มา
เขาเรียกว่าดอกพร้อมใบ
ใช่
ได้แขนงพร้อมได้ยอดพร้อม
เนี่ยครับ
ได้ดอกพร้อมไปเลยเอา
โอ้แล้วข้างบนก็เยอะนะ ข้างบนไม่น้อย
พอครับเอาแค่พอออกแค่นี้พอแล้วแค่นี้ที่เห็นเนี่ย
อันนี้ก็จะได้กินแล้วเนี่ยลูกเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้เขาจะขึ้นรถ
เดี๋ยวไปไม่ทันเขา
เขาจะได้ขึ้นรถไปคันเดียวกับของเมเม่
อ๋อ <laughs>
ฝาก
จะได้ไม่ตกรถ
เนี่ยกิ่งไม่มีมันก็ยังออกครับเหมือนของเมย์แหละออกเหมือนกันเลยนะ
ขอฝากสัก100 โลอะไรเงี้ยนะ
ไม่แล้วครับต้องไปด้วยกันเลย
ไม่ได้รุ่นนี้ต้องมีรุ่นนี้แก๊งเรานี่มีทุกคนเลยนะ
โอ้ ถ้าฝนไม่ทำนะวันนั้นผมก็ออกรุ่นนี้เยอะเหมือนกันนะ
รุ่นนี้รุ่นฮิตนะ
รุ่นไม่ทันพึ่งเหรอหรือไง
ใช่พึ่งรอพึ่งผมอะ
ไม่ทันพึ่ง
ขาดตลาดพี่
พึ่งขาดตลาดพอดีเมฉีดได้มาซองเดียว
รุ่นนี้รุ่นพึ่งขาดตลาด
ไม่จริงๆเขาไม่ขาดหรอกแต่เขาเก็บไว้สวนเดียวหรือเปล่า
ผมอะ อ๋
กลัวเพื่อนตามทันหรือ
ไม่แบ่งใคร
อสงสัย
เปล่า
ใช่ใช่
เราก็หาเรื่องเขาตีกันแล้วครับ FC
จะใช่
เท่าที่เราเดินสำรวจมาเนาะก็เกือบทุกต้นเลยนะ แล้วใบเขาพร้อมมากใบดำเป็นคลื่นเป็นลอนแล้วนะ
ต้น นี้ก็ออก ต้นนู้นพี่ลองดูต้นนู้นเนี่ยต้นใหญ่นู้นนะ
ต้นป่วยก็ออกเหรอ
ไม่เอาต้นป่วยไม่เอาเดี๋ยวก่อน
อ๋อนึกว่าต้นป่วยก็จะเอาอีก
ต้นในนู่นครับ
แหม
ต้นใหญ่ต้นใหญ่ก็ออก
ต้นใหญ่เนี่ย ไม่มีที่ว่างเลย
เหรอ
โอ้
อะไรอะอะไรไม่ว่าง
ต้นทั้งกิ่งทั้งต้นนะครับออกหมด
โอ้โหต้นนี้ขนลุกมากดู
โอ้โห
ตั้งแต่ปลาย
เนี่ยพอผมสอยแขนงนะ
โอ้โหจิ้งจกต้องเข้าอีกแล้วแบบนี้
กล้องมากล้องไล่มาเลยนะ
เนี่ย ทุกกิ่งนะครับ
กิ่งนี้อย่างเดียวนี่ถ้าเว้นระยะ
เนี่ย พี่มันมีแขนงอยู่ข้างหลังเงี้ยมันเกี่ยวไหมมันที่มันจะดึงออกมาแล้วมันออกดอกตามโคนได้
ได้โอ้โห
ตอนแรกแขนงผมเยอะมากเลยแถวเนี้ย ผมเพิ่งสอยออก
เอาใส่ไปเลยเพราะว่ามันมาแล้วไง
ก็เอาไว้เลี้ยงเผื่อไว้หน่อย
โอ้ยแล้วข้างบนนี่ก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ใบไผ่สังเคราะห์แสงช่วย
โอ้
พี่ดูข้างบน
นี่มันออกตั้งแต่โคนยันปลายของแท้เลยนะอันเนี้ย
ที่ไหนว่างมันออกหมดเลยพี่
ผมอยากให้ช่างภาพปีนไปถ่ายแล้วกันข้างบนอ่ะ
ดูนี่ครับดูทางนี้นะครับมาตอนหันทางนี้ไปเนี่ยสุดๆเลย
แหม่รอบหน้าเราเข้ามาเยี่ยมแปลงเราต้องเอาบันไดมาด้วยนะ
บันไดต้องเข้านะ
เดี๋ยวผมซื้อบันไดเหล็กอันก่อน
เพราะเรามาแปลงใหญ่เนี่ยบันไดต้องมา
โอ้โห
โอ้ข้างบนเยอะมากอ่ะ สมคำล่ำลือ
ต้นนู้นก็เยอะนะแต่ยังสอยไม่ทัน
สมคำล่ำลือเลย
ถ่ายแปลงต้นใหญ่อะปวดคอ
เมื่อยครับ
เงยตลอดเลย
เนี่ยด้วยมือมันออกแล้วเนี่ย
แล้วเทคนิคของพี่ยศนี่คือทำยังไงให้ดอกมาเร็วขนาดนี้อ่ะใช้ผึ้งกี่ซองยังไงบ้าง
ถ้าเปิดตะดอกก็อย่างละซองเลยซองหนึ่งก็น้ำ 200
พี่ยศยืนขึ้นตรงนี้ดีกว่าพี่ยศยืนตรงนี้
อ๋อซองหนึ่งต่อน้ำ200แล้วการ
กล้องตรงนี้
ใช่
สะสมอาหารล่ะ
ก็สองใส่ไปครึ่งซอง
ครึ่งซองต่อน้ำ200เหรอ
ใช่
เอาครึ่งซอง
เพราะมันแบ่งยากตอนนั้น
อ๋อครึ่งซองต่อน้ำ200นี่สะสมอาหารกี่รอบเนี่ยได้ดอกขนาดเนี้ย
ก็
เยอะมาก
ฉีดไป4ซองเองตรงเนี้ย4ซองก่อนสะสมอาหาร
สะสมอาหารหมดไป4ซอง
ใช่
ใช้ของน้อยนะ
ใช้ของน้อยเนาะ
ก็มันไม่เยอะเท่าไหร่พี่ที่อ่ะ ผมฉีดทีละทีนึง2ถังอ่ะ200 ลิตร2ถังครับ
เหรอ
อมบ้วนเอาหรือเปล่าเนี่ย
เพียงเลยไง
<laughs> อมเพียงเลย
มันออกยันหลังกิ่งอ่ะ
ใช่พี่มันออกโหยทำไมมันออก
อุ้ยแล้วทำไมมันมาอลังการขนาดนี้ล่ะ
มันออกยันหลังกิ่งอ่ะกล้อง
ผมก็งงเลยเดี๋ยวต้นเนี้ย
เนี่ย
ทำสารไปเมื่อไหร่เนี่ยพี่ยศ
กล้องช้อนไปตรงเนี้ยมันออกยันหลังกิ่งเลย
ที่ทอดผ้าป่าวันที่
กันยาต้นกันยา
กันยา
วันที่1กันยาหรือเปล่า
30 28 30เนี่ย โดนฝนด้วยนะ ฉีดไป
ตั้งแต่ทำมาโดนฝนตลอดเลย
โดนวันที่ฉีดสารโดนฝนตอนฉีดเสร็จก็ประมาณชั่วโมงเดียวโดนฝนเลย
นะเรามากิ่งนี้ต่ำๆหน่อยดีกว่าให้กล้องเขาถ่าย กิ่งนี้ต่ำๆหน่อย
สวยนะกิ่งเนี้ยนี่ต้องมา
กล้อง
สวยมากเลยอ่ะ
โยงเชือกไว้วันนั้นฟ้าก็ร้องเนี่ย
ทะลุไปข้างนู้น
ต้นนู้นก็เยอะนะพี่
เนี่ยนี่เหรอ
เนี่ยต้นเนี้ย
ต้นข้างไงนะ
อย่างนี้เดี๋ยวต้องรีบไอ้นี่เลยนะ อย่างนี้ต้องรีบโทรบอกลุงแดงของเราเลย
ลุงแดงเห็นยัง
ลุงแดงลุงแดง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออขิงได้เลยโอ้โหแปลงนี้ปลูกขิงไว้โคนต้นเหมือนกัน
ลุงแดง
ลุงแดงบอกเข้าแปลงอย่าเสียงดังนะ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันตกใจ
เนี่ยต้นนี้พี่
เดี๋ยวตกใจหดนะ
เนี่ยออกหมดเลยครับ เนี่ย
โอ้โหต้นใหญ่ๆเขา
เนี่ยออกหมดเลยครับพี่เนี่ยดู เนี่ยทั้งทุกกิ่งเลยนะ
ถ้าปีนไปถ่ายได้สวยนะพวกต้นใหญ่
เนี่ยดูดิพี่ดูอันนู้นนี่ มีสองกิ่งเนี้ยไม่มี เพราะมันไม่ได้ฉีดมันตอนนั้นผมว่า
โอ้โหแค่ข้างบนก็เอาไม่ไหวแล้วนะ
นี่ต้นนี้สวยนี่
อีกสวยแล้วเหรอ
แบบต้นนี้เลย
เดินไม่ไหวแล้วนะวันนี้กี่แปลงแล้วเนี่ยวันนี้เดินกี่กิโลแล้วเนี่ย
หลายกิโลละ
ของต้นนี้ไม่ได้ทำนะครับ ตอนนั้นไม่มีใบเลยมันทำไม่ได้ พี่ก็ ดูตรงนี้ออกเยอะครับ ต้นนี้เห็นก่อนใครหมดเลยอ่ะ
โหเต็มคาราเบลอยู่นั่นเนี่ย
ตีดอกเพลินตีดอกเพลิน
มันออกเป็นไอ้คู่กันมาเลยนะคู่เลยนะ
ใช่
เนี่ยที่แรกมันก็เป็นรุ่นเดียวกับเมย์อะพี่ลองดูข้างบนนี่
นู่นข้างบนมันคือ ดอกใหญ่แล้วอะ
ใช่
เตรียมบาน ออกยันข้างล่างเนี่ย
โอ้ยตอนแรกที่แถวเนี้ยนะออกแบบว่าเป็นไข่ปลากระตาปูเต็มไปหมดเลย
ฮะ
ผมฉีดยามาแล้วผมฉีดผึ้งเข้าไปจี้ไปเลยผมไม่จะไม่เอามันตรงนี้มันเยอะจัดเยอะมากๆเลยยิ่งกว่าต้นนั้นอีกที่แรก ผมไม่กลัว มันตายนะ ผมก็ฉีดยาใส่ไปก่อนเลย ให้มันหลุดไปก่อน
ฉีดทิ้งไปรอบ
ไม่เอาเลย
ให้มันแห้งไป
ใช่
นี่มันยังแลบอีกนะ
ใช่ครับ
นี่เราฉีดยาทิ้งไว้ ข้างล่างออกเต็มเลยเต็มกิ่งเลย
มัน ผมกล้าแค่ว่ามันไม่ยอมออกเป็นรุ่นนี้ไงผมก็เลยเอาเหลือเอารุ่นนี้กะว่าพันพอไง
อ๋อ
เนี่ยครับกระจายรุ่นนี้อย่างเดียวก็จะแหม ดูมันออกอย่างโอ้ย
เอาสัก100 ลูกพอ
ต้นนี้ครับ
ใช่
ถึงเหรอครับ
ถึง
อ้าวถึงก็ถึง ผมกะว่าตั้ง80เองแล้วเนี่ย
แล้วฉีดลูกอย่างเดียว
80 ไม่ได้
หมุนดูมันออกโอ้เนี่ยถ้ามี
ชะนีใหญ่ๆมากเดี๋ยวเปลือกมันหนา
มันหนาใช่ไหมครับ
เอาสัก3 โล 4 โล
ใช่ผมกลัวมันจะเป็น 5สิ
ก็เลยต้องไว้เยอะหน่อยก็ต้องเลยต้องไว้เยอะหน่อย
สวยนะ
เนี่ย มาหมดนะ โอ้โหมันออกยันฝั่งนี้นะ
มันออกเยอะมากพี่มันเยอะไปมันออกแบบว่า
เนี่ย
เหมือนไม่เคยออกอ่ะ
แล้วดูกิ่งใหญ่ <laughs> กิ่งใหญ่ก็ออก
ที่มันมี แขนงอยู่ที่เพิ่งต่อยทิ้งไปมันเน่าเนี่ยเพิ่งขุด
อืม
อ่ะ เป็นไงพี่ยศ
ครับภูมิใจครับวันนี้
ภูมิใจเลยต้นภูมิใจอีกแล้ว
ภูมิใจไทย
โอ้โห
ครับผม
<laughs> ต้นภูมิใจอีกแล้ว
อันนี้ต้องเกาเลยนะเนี่ย
ต้องเอาไม้ใกล้พี่ยศหน่อย
เห็นออกดอกแล้วก็ดีใจแล้วครับ
อ๋อ แล้วไม่ใช่ออกแบบว่ากระปิกระปอย
ใช่ครับ ออกเกินกระปิดกระปอยครับ
นางเอกเราแหมนางเอกอยู่นี่นางเอก
โอ้โห
อย่าห่างพระเอกเยอะสิ ไม่อย่าห่างเยอะอย่าห่างเยอะเข้าไปข้างใน
พอใจไหมพี่ยศออกแบบเนี้ย
พอใจดิ พอใจเลยแหละ
<laughs> พอใจเลยเนาะ
เป็นไงพี่ตั๊ก
ใช่
เกินคาดเนาะ
ใช่
เกินคาดเพราะเรามากลางคัน
เห็นของไปดูของพวกเขาออกกันไม่ได้ดูสวนเราเลยทีแรก กลับมาดูโหพี่เอ้ย
สรุปว่า
ทำไมไม่ออกสักทีนะ
ซานโฮโมเดลของเราเป็นยังไงบ้าง
ดีเลยครับร้อยเลยครับเต็มร้อย
น้อยไหม โอ้โห เต็มร้อยเลยใช้น้อยแต่ใช้นะ
เป็นไง
ใช้
ใช้น้อยแต่ขอให้ใช้
ว่างไม่ได้นะครับว่างเป็นฉีด
ใช้เหมือนแอบแอบใช้อะ ใช้เหมือนแอบแอบใช้
ว่างเป็น
สินค้า
แหม่
ฉีดครับผมอะ
แค่
สองอย่างสามอย่างเองเนาะ
ใช่เน้นอย่างเดียวว่าตอนฉีดอย่างงง
ใช้น้อย
ว่าใช้อะไรก่อนอะไรหลังเงี้ย
ครับผมใช่
ใช่
ของเรามันเยอะ
ของเรามันเยอะไง
เยอะใช่บางทีสลับไม่ถูก
อย่าลืมสลับกันให้ดีนะ
สลับกันใช้
ทีแรก ถ้าลืมเราวิ่งไปถามสวนเมีย
จะมี
หยิบมาเหมือนเดิมแต่แค่หยิบสลับขวดกันแค่นั้นเอง
FC ของเรามีแค่2 ขวดนะ
ครับผม2 ขวดเลยครับไม่มีอย่างอื่นปนครับ
ใช้อย่าไปสลับไปสลับมา
มีแต่ยาหนอนอย่างเดียวที่ว่ามาปน
โอเค
แล้วเป็นไงรอบนี้เราแนะนำเพื่อนนี่อายไหมนะรอบนี้อายใครไหมเนี่ย
โอ้โห
ไม่อายครับอย่างเงี้ย
ไม่อายเลยชวนมาเที่ยวสวนเลยนะ
ใช่ออกเพียบเลยครับ
เอาใครที่อยากมาดูสวนสมยศ
อ่า
ผู้ใหญ่บ้านของเรา
ผู้ใหญ่บ้านของเรา
ผู้ใหญ่บ้านในกลุ่มเรา
<laughs>
หน่วยกระจายเสียงกระจายข่าว ก็
ใครอยากดูดอกมาดูได้เลย
มาดูได้ นะมีทั้งชะนีทั้ง
หมอนครับ
หมอนมันออกพร้อมกันเลย
พร้อมมาเลยครับ
พร้อมกันเลย
โอ
สูตรเดีย้วกันเลย
สูตรเดียวกันเลย
ใช่
ก็คือแนวทางก็จะเหมือนกันแหละ
เหมือนกันค่ะ
การดูแลหลังอย่างนี้เนาะ
ใช่
ถ้าเพิ่งมาทันผมก็เป็นรุ่นนี้เยอะเหมือนกันนะ
นี
อ้าวจริง่เนี่ยรุ่นเนี้ยที่แรกมันมีตาดอกมาเพียบเลยครับ
มันต้องมีหนึ่งในตองอู
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ FC เดี๋ยวเรายังมีอีกแปลง
อีกแปลงหนึ่งแปลงเล็ก
หลายแปลงแล้ว หลายเดี่ยวแล้วตอนนี้เรา
เดี๋ยวเราจะพาดูเราวันนี้เราพาดูแปลงต้นใหญ่ละต้นสาวละเราเหลือแปลงต้นเล็ก
ใช่
เราไปดู
ต้นเล็กที่ว่ายืนนิ่งยืนเหลือง
เรากันบ้าง ยืนงงยืนงง
รัดแล้วครับ
2 ปีแล้วยังยืนงงอยู่เลย
ไม่งงแล้วครับผมเห็นรัดแล้วผมขับผ่าน
ไม่โตแต่ไม่ตาย
เดี๋ยวตอนนี้นะเราเข้าไปดูกัน
ตอนนี้เหรอ ไป
เปลี่ยนไปละ
FC แปลงพี่ยศนี่สวยงามสุดยอดแล้วนะ
ไปค่ะ
ครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงหนึ่ง โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สุดยอดเลยครับแบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ